น้ำตัวพี่ไหนครับ
สวัสดีครับผมธนากร ว.อุรชา
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อม2 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.อุรชา
ก็อยู่ที่กรุงเทพนี่เองแล้วอยู่ที่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับ เพชรศิลา ว.อุรชากับชัยโทนและพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายครับ
แล้ว กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุ20กว่า21ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ มนต์พระลบนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ยัง
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยังเลย
ไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายต่อยกับเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไง
ต้องรอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะไปแก้ไขวุฒิกันบนเวทีเลย
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้ครับ
ต่อยที่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ไปไงมั่ง
ชนะนอกครับ
ชนะน็อกมาด้วยวันนี้เลยมาช่อง7สีเลย
ครับ
ช่อง7นี่เคยมาต่อยยัง
ยังครับ
ตื่นเต้นป่ะ
นี่ครับ
ตอนบ่ายห้ามตื่นเต้นนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ 117เมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ครับ สองแล้วครับ
เป็นไงบ้างเกินหรือขาด
น่าจะขาด
มาขาดเลยมาสบายเนาะทุกครั้งเราเคยต่อยอยู่เวทประมาณร้อยเท่าไหร่
เวท118
118อ๋อคนนี้117ก็เลยสบายหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมสัก2 กิโลครับ
2 กิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
40 กว่า
คนจังหวัด
ลำพูนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับลำพูนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่5 นะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ทำเต็มที่แน่นอน ครับ